ก็จริงๆแล้วตัวเองเป็นคนชอบคิดแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองชอบวิทยาศาสตร์แต่ว่า ถูกพี่ชายท้าทายนะคะด้วยคำถามวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เลยเริ่มชอบวิทยาศาสตร์ค่ะ งานวิจัยที่ทำตอนนี้นะคะจะเรียกว่า Food Rheology นะคะเป็นการศึกษาสมบัติการไหลแล้วก็การเสื่อมสภาพของอาหารนะคะโดยที่ความรู้อันนี้เนี่ยสามารถที่จะไปให้อุตสาหกรรมอาหารเนี่ยนำไปใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะผลิตอาหารไร้ไขมันนะคะเรานำเอาสารเหล่านั้นมาใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะผลิตอาหารไร้ไขมันที่มีรสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัสนะคะใกล้เคียงกับอาหารที่มีไขมันค่ะถ้าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะนอกจากเราแสดงความสามารถของตัวเองแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองอีกด้วยผู้คนที่รอบข้างเนี่ยเขาก็จะมองเห็นแล้วก็สามารถเปิดโอกาสให้เราค่ะ
อยากเป็นดร.ฮีโร่สมัครรับทุนพสวท 15 สิงหาคมถึง 30 กันยายนนี้